กับฟังหูหูนะครับวันนี้อยู่ที่สยามเซ็นเตอร์ชั้นสี่นะจ๊ะ
เอาละครับเรามาคุยกันถึงเรื่องการ tie-in สักทีนะเพราะว่าในละครเอ่ยในซิทคอมในทีวีโฆษณาหมายถึงว่าเป็นการโฆษณาแฝงนะครับบางทีก็ตั้งถ้วยจานตั้งอะไรผลิตภัณฑ์ไว้บนโต๊ะสัมพงสัมภาษณ์กันเลยทีเดียวว่า
ครับ
tie-in หรือเปล่านะครับซึ่งตอนนี้เดี๋ยวเราจะคุยกับอาจารย์ประจำภาควิชาสื่อสารแบรนด์
ครับผม
คณะนิเทศศาสตร์มหาเฮ้ย เฮ้ยคณะอาจารย์ยังมีการ tie-in เลยว่ะพี่เชา
ทำไมฮะ
เอานี่ไงอาจารย์ประจำภาควิชาสื่อสารแบรนด์
โอ้
ซุปซุปไก่
อาจารย์ ถูกต้องฮะ
เดี๋ยวเดี๋ยวผมขอเรียนสัมภาษณ์อาจารย์ดีกว่านะครับผู้ช่วยศาสตราจารย์
ครับ
sermyos thammaragsa ครับสวัสดีครับอาจารย์ครับ
ครับผม
ครับ
วันนี้ท่านใส่เสื้ออะไรมาครับ
ฮะ
เป็นลายสก๊อตด้วยครับ
อ๋อไม่ใช่ครับ
อ๋อไม่ใช่นะครับแต่ถ้าท่านใส่มานี่ใส่อีกแล้ว
ใช่ครับผม
อืม
ครับ
เพราะว่าเป็นซุปไก่
ครับผมเป็นครับซุปไก่
แบรนด์ไม่ใช่รูปไก่นะครับอันนี้ แหมเล่นมุกแล้วตอบไม่ถูกเลยครับ
จะเป็นไรครับอาจารย์นะครับครับผมต้องกราบสวัสดีอาจารย์ด้วยนะครับ
ขอโทษครับอาจารย์ครับ ครับสวัสดีอาจารย์ด้วยคร
สวัสดีครับ
ครับผมนะฮะวันนี้ต้องต้อนรับสู่ฟังหูให้หูเป็นเรื่องราวของการ
ับ
tie-in
ครับ
นะครับวันนี้ก็ต้องขอเรียนถามอนุญาตเรียนถามอาจารย์ด้วย
ครับผม
ใช่ครับอาจารย์สอนอยู่ที่คณะนิเทศศาสตร์มหาวิทยาลัยกรุงเทพนะครับ
ครับ
ครับ
ซึ่งอาจารย์เนี่ยเคยทำวิจัยเกี่ยวกับเรื่องการ tie-in มาก่อนด้วย
ครับผม
นะครับ
ฮะ
เพราะฉะนั้นถามอาจารย์เลยครับว่าในทางนิเทศ
ฮะ
ในทางสื่อสารมวลชนแล้ว tie-in หมายความว่าอะไรครับอาจารย์ครับ
ครับ เหมือนเข้าห้องเลคเชอร์เลยตอนนี้
เหมือนเข้าออริเซอร์เลยนะฮะเอาอันนี้อย่างนี้แล้วกันนะฮะผมอธิบายครับเอ่อกว้างๆอย่างนี้ก่อนคือจริงๆเมื่อก่อนเนี่ยเขายังไม่ใช้คำว่า
ครับ
tie-in มากนะฮะ
ครับ
เอ่อเขาใช้คำว่า product placement
อืม
นะฮะถ้าแปลตรงตัวมันก็คือการเอ่อการเอาสินค้าไปวางในไปวางหรือปรากฏในรายการโทรทัศน์ภาพยนตร์
ครับ
หรือรายละครนะฮะทีนี้ระยะหลังเนี่ยในภาษาที่เราใช้ในวงการเนี่ยที่เรามักจะเรียกกันเนี่ยนะฮะเขาเรียกว่า
ครับ
tie in tie in สะกดก็คือ T I E
ครับ
แล้วก็ว่า I N tie in tie in แปลว่าผูกเข้าไปข้างใน
อื
นะฮะผมเครียดไปนะเนี่ย
ม ไม่ไม่เคลียร์
ก็คือการนำผูกในรายการผูกกับบทผูกกับสคริปต์ของรายการเพราะฉะนั้นหลายๆครั้งเราก็จะเห็น อยู่ๆดาราคนนี้มาพูดว่าอย่างโน้นอย่างนี้มีสินค้าเข้าไป
ถูกต้อง
นะฮะอย่างเช่นวันนี้คืนนี้วันนี้คืนนี้ดูรายการอยู่แล้วก็มี พิธีกรผู้หญิงคนหนึ่งจะไปสัมภาษณ์
ครับ
ใครก็ไม่รู้ในต่างประเทศ
เร็วๆนี้เลยครับอาจารย์
แล้วก็หลังจากนั้นก็ เขาก็บอกว่าเดี๋ยว ขอไปทำความสะอาดก่อนแล้วก็จุดซ่อนเร้นก่อนแล้วใช้สินค้าตัวนี้
ใช่ครับไปดูแลน้องสาวให้สะอาด
อ่าใช่ไหมฮะ
ฮะ
คือเราดูอืมคือเราดูไปแล้วเนี่ยเราก็เอ๊ะ
มันมัน
เขาจะไปทำอะไรต่อหรือเปล่าอะไรอย่างนี้เออ
มันไม่มีที่มาที่ไป แต่ถ้าสมมติว่าเป็นการ
ใช่มันไม่มันไม่เกี่ยวกัน
การ tie-in ในยุคปัจจุบันเนี่ยผมเชื่อได้เลยว่าคุณผู้ฟังหรือว่าที่อยู่อยู่ที่บ้านเนี่ยคงชิน
อย่างนี้อย่างที่อาจารย์ยกตัวอย่างขึ้นมาเนี่ยอาจารย์กำลังจะบอกว่าไม่เนียนหรือเปล่าครับหรือยังไงครับเมื่อปลูกเข้าไปแล้วไม่เนียน
เอ่อจริงๆแล้วมันมีหลักมันมีหลักวิธีอยู่ตามข้อ
ครับครับ
นะฮะก็คือว่าบอกไว้นิดนึงว่าการ tie-in เนี่ยถ้ามองในแง่ในแง่ของคนที่ผลิต
ครับ
หรือ ว่าเป็นคนที่ทำงานด้านด้านนี้โดยตรงเนี่ยต้องบอกว่ามันไม่มีสูตรตายตัว
อืม
ไม่มีสูตรสำเร็จว่าทำยังไง
ครับ
นะฮะแต่หลักการข้อที่สองก็คือเอ่อทำให้เนียน
อืม
เมื่อกี้เมื่อกี้ที่คุณดีเจชาวหรือดีเจโป้งพูดนะฮะคือทำให้เนียนทำให้เนียนในความหมายนี้ก็คืออย่าให้มันกระโดดออกมามากเกินไป
อืม
นะฮะหรือว่าสังเกตดูวิธีในเมืองไทยมันจะต่างจากเมืองนอกเมืองนอกเนี่ยเขาจะใช้วิธีการเล่าด้วยภาพ
ฮะ
อืม
สื่อสารด้วยภาพจะไม่พูดอะไรเยอะ
ครับ
แต่เมืองไทยนี่เป็นไงขับรถนี่อยู่โอ้โหรถนี่สมรรถนะนี่แรง
ครับ
ทำไมต้องพูดมันเป็นธรรมชาติของคนเราหรือเปล่ามันก็ลิงก์ไปสู่ข้อที่สามที่ผมก็บอกว่าต้องทำให้ธรรมชาติที่สุด
อ๋อ
อยู่ในวิถีที่มันควรจะเป็นอย่างเช่นว่าเอ่อ product ตัวนี้สินค้าตัวนี้มันน่าจะเป็นอย่างนี้
ครับ
นะฮะมันน่าจะใช้งานอย่างนี้อย่าไปอย่างเช่นอยู่ดีๆในในละครเรื่องนึงแล้วให้ผู้ชายไปซื้อผ้าอนามัยเนี่ยมันก็ประหลาดนะ
ผิดครับผิดผิดผิดธรรมชาติ
ใช่ไหมฮะ อืม
นะครับก็คือลักษณะอย่างพี
แต่ว่า
อาร์ ถูกไหมฮะ
อาจารย์ครับแต่ว่าในชีวิตประจำวันผมเคยซื้อครับ
ลองครับ
บางทีแฟน
โอ้น่าสงสารจังเลย
ไม่มี แฟนใช้ที่ซื้อ
มันเป็นความ tie-in ในชีวิตของผมจริงๆครับ
ครับผมผมไม่ได้ พี อาร์ ทางไหนนะครับเก็บไว้ในใจตลอดเลย
นั่นก็คือผูกเข้าไปและต้องให้เนียนและสุดท้ายเป็นธรรมชาติ
ฮะ
ใช่ครับผม
นี่คือหลักในการ tie-in นะครับ
ครับ
ครับแล้วก็การ tie-in ในแต่ละสื่อแต่ละประเภทเนี่ยมันแตกต่างกันไหมอาจารย์ฮะอย่างเช่นรายการทีวีภาพยนตร์ละครวิทยุหนังสืออะไรคุณคุณมีข้อจำกัดอะไรแตกต่างกันบ้างหรือเปล่าครับ
จริงๆแล้วผมจะบอกว่า tie-in เนี่ยมันมีอยู่ทุกสื่อเพียงแต่เขาจะเรียกด้วยภาษาต่างกันไป
ครับ
นะฮะอย่างเช่นหนังสือพิมพ์กับนิตยสารเนี่ยถ้าถ้าทุกท่านเคยอ่านเนี่ยนะครับในในหนังสือนิยหรือหนังสือพิมพ์หรือนิตยสารเนี่ยมันจะมีลักษณะเขาเรียกว่าบทความแฝงโฆษณา
ใช่
นะฮะในเป็นเป็นในเชิงของประชาสัมพันธ์เขาจะเรียกว่า advertorial
อ๋อ
นะฮะซึ่งซึ่งลักษณะเนี่ยก็คือเป็นการซื้อเนื้อที่โดยเจ้าของสินค้า
ครับ
ตั้งใจโปรโมทคือคือแล้วก็พยายามทำให้เนียนวิธีเนียนของเขาคือถ้าลองเปิดดูนะฮะก็จะเขียนว่า special advertising
อ่า
เนื้อพื้นที่โฆษณาพิเศษเนี่ยฮะแล้วก็
หรือไม่ก็ ทำเป็นสคริปต์
แล้วก็มันแล้วก็จะใช้ฟอนต์ตัวอักษรรูปแบบตัวอักษรเดียวกับหนังสือเล่มนั้นนิตยสารเล่มนั้น
ครับ
เพื่อทำให้รู้สึกว่านิตยสารเล่มนั้นเป็นคนเขียนให้
อ๋อ
แต่ในความเป็นจริงแล้วคือการซื้อเนื้อที่แล้วเจ้าของสินค้าเขียนเอง
สิบเจ็ดวิธีเจ็ดวิธีแก้อาการปวดหลังอะไรประมาณนี้อ่าแล้วก็สรุปตบท้ายด้วย
นะครับ อะไรอย่างนั้นใช่ เพราะเวลาคนอ่านนิตยสารเนี่ยอ่านหนังสือพิมพ์เขาอยากได้เนื้อหาสาระนะฮะอยากอ่านบทความอยากอ่านวิธีต่างๆอ่า
อืม ครับ น่า
พอพอสมมุติว่าเจ็ดวิธีเสร็จแล้วก็จะมีผลิตภัณฑ์ใช่ไหมพี่
ใช่
อ่า
อ่ามีผลิตภัณฑ์อย่างในรายการทีวีเนี่ยอาจารย์ว่ามันบ้านเรามันสุดยอดยังไงฮะที่อาจารย์รู้สึกแบบโอ้โหไม่ไหวแล้วอ่ะ
ครับ
หลังหลังๆได้ยอมรับว่ารุนแรงขึ้น
ครับ
รุนแรงขึ้นก็คือเมื่อก่อนเราก็จะเห็นว่าเล่าเรื่องด้วยภาพอย่างเดียว
เนชมพู
อ่า
หันฉลากออก
จะจะวางวางประกอบอยู่ในฉากจะอะไรก็แล้วแต่
ครับ
เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้ถือมาด้วย แล้วพูดด้วย
มัน
นะ
ดีขนาดนี้เนี่ยวันนี้ล่ะ
แล้วพูดด้วยอะไรต่างซึ่งมัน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 มากไปไหม
เออ
นะครับ
ครับครับ
คือคือถามว่าผมในในความคิดของผมนะครับคือไม่ได้ไม่ได้บอกว่าห้ามทำหรือไม่ทำ
ฮะ ฮะ
นะไม่ให้ทำแต่ว่าอย่าอย่าอย่าเยอะเกินไป
ตั้งใจไป
อาจารย์อย่างนี้เนี่ยอาจารย์ทราบไหมฮะที่ที่อาจารย์ทำวิจัยมาตังเยอะไหมที่ลงแบบอย่างเงี้ยแล้วแบบพยายามแทรกเข้าไป
ใช่ใช่ ถ้าเป็นถ้าเป็นสมัยก่อนเนี่ยนะฮะไม่เยอะแต่เดี๋ยวนี้เนี่ยการจะเสียค่าใช้จ่ายในส่วนตรงนี้เนี่ยนะฮะจะสูงขึ้นเพราะว่าเวลาเขาขายสื่อลักษณะเนี่ยเขาจะขายเป็นแพ็ค
อ๋อครับ
นะฮะเวลาเป็นแพ็คก็คืออาจจะมาคู่กับสปอตซื้อสปอตโฆษณาที่เราเห็นคั่นระหว่างรายการอยู่
อ่าครับ
เท่านี้สปอตแล้วก็เราจะแถมมันนี้ให้
อ๋อ tie-in ให้ด้วย
อ๋อ
คือจริงๆอาจจะไม่แถมเขาคิดรวมไปแล้วครับ
โอ้โห
อ๋อเป็นเทคนิคการขายด้วย
โอ
เป็นเทคนิคการขายด้วยซึ่งซึ่งเจ้าของรายการก็ต้องอยู่รอด
้ ครับผม ครับ
แล้วก็ต้องหาเทคนิคไปให้กับคนที่เป็น
ลูกค้า
เจ้าของสินค้าว่าจะซื้อไหมถ้าซื้อคุณจะได้อันนี้เพิ่ม
อ่าฮะ ครับ ฮะก็เท่ากับวินวินทั้งคู่
ใช่
อ่าแล้วคนดูล่ะฮะ
คนดูก็คน
ส่วนครับ ต้องใช้คำนี้
อาจารย์มาพูดเลยสวยครับผมยังไม่ได้ค้างเลย
ครับ ครับ ครับ
นะครับ
อ่ะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยมันก็ต้องต้องดูนิดหนึ่งนะว่าหนักไปไม่หนักไปคือสมัยก่อนอาจจะมีแค่ภาพแพนภาพนางเอกกำลังอาบน้ำแพนดูปั๊บปั๊บเห็นแชมพู ดูหน้านางเอกอ่าอันนี้หนึ่งเท่านี้แต่เดี๋ยวนี้นี่มีหยิบเทแล้วมีพูดด้วยทำไมมันหอมอย่างนี้เนี่ยคนประจวบอ่ะจะต้องชอบกลิ่นนี้ในจากผมของวานิลาแน่เลยอย่างเงี้ยเหรอ
ครับ วานิลา
นี่ใจพี่ประจวบจริงๆเลย อ๋อสักหนึ่งปี
แล้ววานิลาก็ละลายเลยใช่ไหม
เอาวานิลาละลายอ่ะแล้วก็เป็นแล้วก็เป็นเอ่อผมว่าที่ดูเนียนสุดได้จะเป็นซิทคอมแน่อาจารย์
นะฮะ ซิทคอม
อืม
ซิทคอมก็จะมีหลายรูปแบบเหมือนกันเดี๋ยวนี้นะฮะถ้าลองดูนะครับก็จะมีลักษณะซิทคอมที่เป็นอุปกรณ์ประกอบฉากธรรมดาก็ไม่ได้ไปเอ่ยอ้างอะไร
ครับ ฮะ
เพียงแต่ว่าใช้มุมกล้องให้เห็นเช่นพระเอกยืนอยู่แล้วก็ฉากหลัง background เป็นเป็นสินค้าตัวนี้
ฮะ
อะไรต่างๆหรืออีกกรณีหนึ่งที่มันชัดขึ้นก็คือ ถือดื่ม
เออ
ช่วงหลังที่จะเห็นจะเห็นถือดื่มเยอะ
หยิบมาดื่ม
ดื่มเยอะ
แล้วดื่มดื่มนานมากนะ
ใช่ใช่
อ่าดื่มชั่วโมงบางที
ดื่ม slow ฮะ ครับเขาเรียกดื่ม slow ภาพจะเป็น
นะฮะ
slow เหมือนพระเอกแบบกำลังหล่อเท่แต่ดื่มอะไรอย่างเงี้ย
คือให้กล้องจับได้ได้
ถูกต้อง
นะครับอาจารย์ครับอย่างนี้เนี่ยนะที่อาจารย์พูดว่าสมมุติว่าถ้ามี tie-in เยอะๆเนี่ยคนดูเนี่ยก็จะอย่างที่อาจารย์บอก
หลวก
เพราะฉะนั้นแล้วการ tie-in ในสินสินค้าในรายการหรือว่าในเกมโชว์ในวิทยุมันไม่มีประโยชน์ต่อผู้บริโภคเหรอครับ
เอ่อคือตามจริงๆแล้วในในสื่อต่างๆอย่างวิทยุเนี่ยนะครับก็จะมีรูปแบบเริ่มมาจากวิทยุแล้วนะฮะ
ครับ
วิทยุก็จะเป็นรูปแบบของเกม
อืมถูกต้อง
สังเกตดูนะฮะเกมคือซึ่งซึ่งถ้าเป็นเกมเนี่ยโอเคผู้บริโภคก็จะจะได้ประโยชน์ในแง่ของการโทรเข้ามาเล่น
อ๋อได้เล่นเกมด้วย
แล้วก็ได้ได้รางวัล
อ่าครับ
ใช่ไหมฮะแล้วเกมสาระของเกมหรือหรือหรือสาระที่อยู่ในเกมวิธีการแทรกเกมเนี่ยมัน มันก็ขึ้นอยู่กับครีเอทีฟในการคิดเกมออกมาให้มัน match กับให้มันเหมาะกับตัวสินค้า
ถูกต้อง
นะฮะแล้วก็พอเล่นไปปุ๊บมันก็ซึมไปโดยอัตโนมัติแต่ถามว่าลูกค้าหรือคนฟังโทษนะฮะคนฟังเนี่ยได้ประโยชน์ไหมเขาก็ได้ในการเล่นเกมและสนุกไปด้วยลุ้นไปด้วย
ครับใช่ครับอาจารย์ครับนะครับ
นะฮะคือก็ต้องดูด้วยว่าผู้บริโภคจะได้ประโยชน์อะไรจากตรงนั้น
อ๋อ อาจารย์ครับแล้วถ้าอ่าอย่างสมมุติว่านะ
ใช่ครับ